เอาหน่อย
หมดแล้วเหรอ
มันเลย
เหยียบกุ้งตายดิน้องบ่าว กุ้งเป้นี่
ได้ โอเค
น้ำปลาปลาแดงนะชิตา
เฮ้ยนั่นเหมือนข้างหลังนั่นนั่นเป้เหรอ
อืม
ยอ
ไม่ไม่มันนอกน้ำแต่ว่านี่มันจะลด
โอ้ยเต็มอันนี้เต็มหมดเลยนี่นะ
อ่าเดี๋ยวโดนตั้งอยู่บนหน้านั่นนั่น
ไหน
มันนอกน้ำเป้ นี่มันใจมันนอกน้ำมันตาย
นี่
ฮะ
ไม่แต่ว่าตัวที่ว่ามันมันยังลอยไปมันยังลุยเลย เข้าใจไหมแต่ว่ามัน
เออมันอยู่ในน้ำเย็นทั้งวันนกอะไรเยอะ อ๋อเล่นอยู่บนนี้
อย่าเหยียบอย่าเหยียบ
อย่าไปเหยียบมันนะ ลอยมันเดินได้อย่างเดียว
อ๋อมาเป็นเป้เป็นเป้
ก็คุยกันแล้ว
เก็บไปตัวตายเก็บไปตัวตาย
คุยเรื่องไอ้นู้นกันแล้ว
อืม
คุยเรื่อง
เป็นเป้เป็นเป้
ไม่ฮะเลยลอยมันไม่ลอยมันเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่อย่าเพิ่งไปเก็บมันปล่อยมัน
ตัวข้าวนี่ตายเลยพี่เลย
เออตัวนี้กูได้กำเลยอืม
ตัวข้าวตายเลยพี่ วินอยู่เลยนี่มันรอ
เนยอันนี้ตายที่เนยบอกแกล้วหื้อ
อ่ะตัวนี้ป้าไปใกล้ก่อนไป
ช่องตัวแต่ว่า
เออปล่อยไปเลย
อืออย่าปลอมตัวอย่าปลอมอย่าปลอม
ช่วยละ
มันได้ป้าโลกมัน
อันตัวก็ตายแต่เดี๋ยว
ออกสู่ธรรมชาติ
อุ้ย
ตัวยาว
อ่ะ
จะแต่ว่าลอยหมดไรนอนลาเลย
เต็มเม็ด
ดีดีดีนี่
โอ้นอก นางนวล ชอบ
โอ้
ซ้ำเอาปากแกเอา
เอามันจม
ยิงจากที่เดี๋ยวไปไอ้รู้
นี่มันมาชอบหลกกุ้งอ่ะ
ยิ่งแต่ที่แต่ทุก
อ่ามันกลัวสั้นนะ
อ๋อผมตายด้วยเม็ดนะมันนะ
ไม่มันน็อกมันน็อกอยู่เลยมันมันนั่น
ไม่มันนกน้ำเป็นเป้ตัวเดียว
เป็นเป็นเป็นเดี๋ยวเป็น
อยู่เลย นี่ยังรอดเลยตัวเดียว
ไปเก็บมันมัน
ไอตัวข้าวข้าวมัน อาจจะตาย
มันข้าวเยอะมันมัดเลย
แต่ว่าจังอะไรนั้นถ้าหวานออก
นี่ครับเป็นเป็น
เออนี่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 มันยังเป็นอยู่เลยนี่
เป็นกระเด็ก
ก็เอา
มันแล้วนี่
แช่ไว้แรกก่อนตา
เดี๋ยวแต่อย่าเพิ่งเก็บก่อนแต่เอาเอาไอ้ตัวข้าวใส่นี่
เออเลยนี่แหละมัน เป็นอะไรเลยตัว
อันนี้ตัวข้าวมันมันกลับนู่นพี่
นี่นี่นี่เบอร์รอดอยู่เต้น
ประมาณปล่อยปล่อย
ไอ้นู้นเหมือว่ายอยู่เลยกุ้ง อือนกนางนวลชอบย่ำไหมล่ะ
ให้เวลาเปิดสักแป๊บหนึ่ง
ลอยลาวตัวแรก
อืมไงอย่างความอยู่เป้นี่มาแคล
นี่แหละมันมันมัน
อันนี้นี่
ไปเต็งมันถึงมัน
เออ
บ้าพี่
มันนกน้ำเลย
เดี๋ยวแต่สักแป๊บหนึ่งไอ้ถ้าข้าวปะนวลโอเคแต่ถ้าเนื้อใสๆอยู่เลยมันเป็น
ไอ้นี่เป็นเลยมานี่ตัวเดียว
ไหนนั่นมันเรียบร้อยเลยอ่ะเอาไหนนั่น
มันโอกาสรอดก็ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง อย่างเช่นเรา
อืม
เราก็ต้องสร้างศูนย์เพาะของเราเองเล็กๆอะไรแบบเนี้ย ไข่แล้วก็ปล่อยไข่แล้วก็ปล่อยให้ได้เยอะที่สุด อันนี้มันมามันก็เสียหายนั่นแหละ
อืม มันเสียหาย
มันก็เสียหายเยอะแล้วอืม มันก็ตายมันก็อะไรระหว่างทางแล้วก็หลังจากรอดจากตายก็ยังมาเจอนกโฉบหลังจากนกโฉบเราก็
อืม
ยังไม่รู้จะไปเจออะไรอีกข้างหน้า กว่าจะได้ตัวละสักขีดนะ
เอ่อสิ่งที่ทำเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะไม่ช่วยกันปกป้องหรือว่าดูแลไอ้พวกปัจจัยเสี่ยงต่อการสูญเสียเนี่ยผมว่าไม่รู้ก็จะทำเพื่ออะไรนะอันนี้พูดตรงๆเลยนะ
ถ้าไม่ทำแล้วใครจะทำ
ก็แต่ว่ามันต้องมีเปอร์เซ็นต์ที่เราคิดว่าเอ้ยอัตราการเสียหายหรือว่าความเสี่ยงในการโดนจับไปก่อนวัยอันควรเนี่ยน่าจะมีนะพวกทำประมงที่ผิดกฎหมายที่พวกเครื่องมือที่มันมันตาถี่อะไรพวกเนี้ยฮะที่กรมประมงเองเขาก็พยายามอยู่แล้วชาวบ้านเองก็ยังพยายามที่จะลักลอบอยู่อย่างเงี้ย
ด้วยดู อืม
คือผมมาเห็นแล้วมันก็ว้าวอะนะครับก็คืออยากจะให้มันเกิดสิ่งดีๆแล้วก็ให้มันเป็นผลลัพธ์ที่ยั่งยืนสำหรับวัตถุดิบนะพี่เสกนะ
อืม นี่บ้านปลาเราไม่ได้แต่ปลานะเราได้นกมันด้วย เยอะมากเลยนกอ่ะ
นกมันก็มา
อืมนกก็มามาจับปลามาหากินนะเราก็ดูง่ายๆคนเราเขาเขาดูนก
จับปลา
คนหาปลาสมัยก่อนต้องดูนก แต่นี่นกเยอะก็แสดงว่ามันมีปลาให้มันกิน ก็ลองซูมเข้าไปดูที่ที่ป้ายนั่นเห็นไหมนกนกเต็มเลย จริงๆนกพวกนี้ไม่ได้อยู่แถวนี้นะโดยปกติแล้วเขาไม่ได้อยู่นะ
มันมา
เออแต่แต่แต่ช่วงเนี้ยมันเริ่มเยอะขึ้นอ่ะพี่ว่ามันเริ่มเยอะขึ้น
มันมีปลา ก็เพราะเป็นเป็นเพราะเขตที่เราทำเขตอ่าอนุรักษ์
อาจจะเป็นไปได้ปลาตัวเล็กตัวน้อยมันจะก็จะอยู่เยอะไง
ใช่ไหมล่ะ อืม อันนี้คือโอ้ย
ลูกขี้ตัง
ไอ้นี่คือเขียวๆนี่คือออกซิเจนใช่ไหม
ไม่มันน้ำยาฆ่าเชื้อ
คล้ายๆออกซิเจนเหลว ฮะ
ยาฆ่าเชื้อ
อันนี้คือปลากีตังเหรอ
เออ
ปล่อยตรงไหน
ปล่อยปล่อยหน้าสวน
อันนี้ขอเข้ามาเหรอพี่เด็ก
ขอเข้ามาขอขอเข้ามานั่นแหละแต่ว่า อันนี้มันเล็กว่าจะปล่อยไว้ข้างในนี่แหละ ในในในเขตแต่แถวหน้าสวนนะ
อ๋อ
ยิ่งอยากจริงๆอยากจะทดลองดูด้วยถ้าเราเลี้ยงได้อะมันมันจะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะ
อ๋อหมายถึงว่าตัวตัวนี้เหรอ
ถ้าเราเลี้ยงได้ใช่ใช่ใช่
ก็ทดลองที่พี่ก็เก็บเอาไว้ต้องทดลอง
ไม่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 ลองเนี่ยปล่อยปล่อยในนี่แหละวันหนึ่งมันก็โตขึ้น แต่ป้า
กี่ตัวนะ
ไม่รู้อ่ะข้าอยู่ ปลาใหญ่มันก็ไม่มี อันนี้ก็จะเป็นปลา
เออปลาเสือเสือน้ำ
มันจะได้มีเพื่อน
อันนี้คือเสือเสือดาว
อ่ะนั่นเสือพ่นน้ำ
อันนี้เสือดาวนะ
เออเสือดาว เนี่ย เนี่ยเนี่ยดูดูนกตัวนี้นั่น ตัวน้อยมาก ตัวดีนะ ลองดูว่าเราจะได้เห็นมันอีกไหม เราจะได้เห็นมันโตไหม ออกไปแล้วออกไปแล้ว เห็นแล้ว พุ่งจุด
ไม่ได้
โอ้มีสองสามตัว หวังว่าวันหนึ่งมันจะ อยู่เป็นฝูง ให้เราได้ดูมัน
ถ้ามันไม่ออกไปผมว่ามันมันไม่ออกไปไหนแล้วมันอยู่แถวนี้แหละ ในคลองนี่แหละ พอดีเลยปีนึงได้เห็นเพราะว่าถ้าน้ำไม่ท่วมนะ
อืม ก็แก๊กก็แก๊กอยู่แถวนี้แหละ